เมื่องูเข้าบ้านต้องทำอย่างไร ปัญหางูเข้าบ้านมักกวนใจสำหรับผู้มีลูกเด็กเล็กแดง หรือผู้สูงอายุในบ้าน โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย มักเข้ามาหลบจับจองพื้นที่บริเวณสวนหน้าบ้าน และซอกเล็กๆข้างบ้าน บางครั้งก็เข้ามาในบ้านอยู่ด้วยกันกับเจ้าของบ้านเลยก็มี ปัญหาเหล่านี้แก้ไม่ตกและทำให้ผู้อาศัยมีความหวาดระแวงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นงูพิษหรือไม่มีพิษ เชื่อแน่ว่าต้องกลัวไว้ก่อน หากไม่ได้รู้จักมักคุ้นกับสัตว์จำพวกนี้เป็นอย่างดี บางบ้านทำสวนหรือเพาะต้นไม้ไว้เยอะ แรกๆก็อาจจะไม่มีปัญหาเพราะเป็นพื้นที่โล่ง แต่พอต้นไม้เริ่มโตและรกครึ้ม มีความชุ่มชื้น มีซอกมีหลืบ และมีช่องมีรูให้สัตว์เล็กๆสามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้ ไม่นานงูก็ตามเข้ามา ก่อนอื่นหาข้อมูลเรื่องการป้องกันงูเข้าบ้านก็เริ่มได้ความว่า มีหลายวิธีที่สามารถช่วยได้ นั่นคือการใช้น้ำมันกลิ่นฉุนไล่งูได้สำหรับการป้องกันงูเข้าบ้าน รวมไปถึงการไล่มันไปไกลๆด้วย เพราะกลิ่นแรงๆอย่างน้ำมันเครื่อง น้ำมันก๊าซ น้ำมันสนหรือน้ำมันรถ รวมไปถึงลูกเหม็น จะทำให้งูไม่อยากอยู่ใกล้ เพราะงูเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบกลิ่นแรง โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนหรือหากพบเห็นงูมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้าน ลองเอาน้ำมันกลิ่นแรง ไปราดไว้บริเวณรอบๆที่พบเห็นหรือรอบบ้าน ก็อาจช่วยไล่งูหรือสัตว์ต่างๆให้หนีไปทางอื่นได้ บางตำราแนะนำให้ใช้กรวดไล่งู กรวดหรือหินก้อนเล็กๆ หากนำมาโรยไว้รอบตัวบ้านก็จะทำให้งูเกิดอุปสรรคในการเลื้อย เพราะเมื่อเจอกับก้อนกรวดจนทำให้เลื้อยลำบาก งูก็จะเปลี่ยนใจไปที่อื่นในที่สุด การใช้ตัวช่วยอย่างการเลี้ยงสุนัขช่วยขับไล่สัตว์มีพิษหรือสัตว์ไม่พึงประสงค์ แม้ดูแล้วเหมือนให้สุนัขเสี่ยงอันตรายแทน แต่ที่จริงแล้วสุนัขมักจะไม่นิ่งเฉยหากมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาใกล้ ส่วนงูก็เป็นสัตว์ที่ตกใจง่าย ดังนั้นหากงูเริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ๆบ้าน สุนัขก็จะส่งเสียงเห่า ทำให้งูตกใจและหนีไปเอง บ้านไหนที่เลี้ยงสุนัขเอาไว้จึงได้เปรียบในกรณีนี้ แต่หากเป็นงูขนาดใหญ่ และสุนัขในบ้านมีขนาดเล็ก สุนัขก็อาจจะต้องกลายเป็นอาหารงูไปแทน อุปกรณ์ป้องกันงูเข้าบ้าน สำหรับการใช้อุปกรณ์ป้องกันงูเข้าบ้านจำพวกนี้อาจได้ผลเกินคาด เช่นแผ่นกันงูหรือแผ่นป้องกันงูเข้าบ้าน แผ่นกันงูนั้นเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับติดไว้ที่ผนังหรือเสาไฟ เพื่อดักไม่ให้งูเลื้อยผ่าน เพราะแผ่นกันงูทำจากพลาสติกที่มีความลื่นสูง จึงทำให้เป็นอุปสรรคในการเลื้อย ซึ่งอาจทำให้งูตกลงมาหรือหมดแรงไปก่อน ตาข่ายป้องกันงู การติดตั้งตาข่ายเอาไว้รอบบริเวณที่คาดว่าจะเป็นทางเดินของงูเพื่อเข้าสู่ตัวบ้าน ช่วยดักงูไว้ได้อีกทาง ซึ่งตาข่ายที่นำมาติดตั้งนั้นควรเลือกที่มีตาชิด ไม่ให้งูสามารถลอดผ่านไปได้ หรือใช้ตาข่ายดักปลาแทน งูก็จะติดอยู่กับตาข่าย ไม่เลื้อยเข้าไปในบ้าน มุ้งลวดป้องกันงูเข้าบ้าน มุ้งลวดถือเป็นอีกอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันงูได้ ในกรณีที่อยากใช้ในการปิดทางเดิน ไม่ให้งูเลื้อยผ่าน ซึ่งมุ้งลวดอาจมีความแตกต่างตรงที่ไม่สามารถดักให้งูติดอยู่ได้ แต่ก็สามารถป้องกันขวางทางเอาไว้ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม การทำความสะอาดบ้านและบริเวณบ้านอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้พื้นที่ไม่เป็นที่เหมาะสม ในการอยู่อาศัยของสัตว์มีพิษร้ายแรงและน่ากลัวแบบนี้ การกำจัดหนูและสัตว์ต่างๆที่เป็นห่วงโซ่และสิ่งสกปรกในบ้าน ก็จะช่วยไม่ให้งูมีแหล่งอาหารและที่พักพิง ซึ่งเป็นวิธีป้องกันที่เริ่มจากต้นตอได้มากที่สุด ที่สำคัญควรหมั่นตัดหญ้าและดูแลสวนอย่างสม่ำเสมอ งูจะได้ไม่ใช้เป็นที่แฝงตัวอีกทั้งควรหาอะไรมาปิดรูท่อหรือใส่ตะแกรงท่อระบายน้ำเอาไว้ด้วย งูจะได้ไม่เลื้อยเข้าบ้านทางท่อระบายน้ำ และอย่าลืมดูรองเท้าก่อนใส่ทุกครั้ง เพราะในรองเท้าเป็นตำแหน่งที่งูมักเข้ามาซุกซ่อนอยู่ แจ้งจับงูและสายด่วน สวพ91โทร1644โทรฟรี 24 ชั่วโมง หมายเลขโทรศัพท์จสร้อยกดโทร ดอกจัน1808 ฟรีจาก AIS dtac และ TrueMove หรือโทร 1137 เสียค่าบริการ และสายด่วนโทร 02 711 9160 โทร 199 กด 1 หรือเรียกยามหน้าหมู่บ้านหรือเพื่อนบ้านใกล้เคียงซึ่งพวกเขาอาจช่วยคุณได้มากกว่าที่คิด